สี่ กลุ่มผักผลไม้ช่วยเรื่องกรดไหลย้อน ก่อนที่จะไปฟังสาระดีๆนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ช่องเรานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆในครั้งถัดไปนะครับ ข้อที่หนึ่งกล้วยน้ำว้าหรือแอปเปิลนะครับสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดกรดไหลย้อนได้ดีมากๆนะครับ ลดอาการแสบร้อนกลางอก แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยในเรื่องของโรคกระเพาะได้ด้วยเรากินกล้วยน้ำว้าเนี่ยหรือแอปเปิลเนี่ยประมาณก่อนนอนสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาการแสบร้อนกลางอกนะครับ ช่วยได้ดีมากๆเลย สอง แตงไทยนะครับ แตงไทยจะมีฤทธิ์เป็นธาตุความเย็น พอมันมีความเย็นแล้วเนี่ยก็จะสามารถช่วยบรรเทาแล้วก็ลดอาการแสบร้อนกลางอกลิ้นปี่นะครับ ช่วยได้ดีมากๆ ช่วยในเรื่องของป้องกันอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย และกลุ่มผลไม้อื่นๆนะครับ เช่นอะโวคาโด แอฟริคอตนะครับ ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ เช่นแบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่ องุ่นเนี่ยลองไปกินกันดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงลองมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับ